ศึกนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณกิติพงศ์
มึงถ่ายอะไรเนี่ยมึงถ่ายอะไรเนี่ย
วิดีโอ
ไอ้เหี้ยถ่ายวิดีโอด้วยสัตว์ อ่า
ศึกนี้
พอแล้วมึงจะทำร้ายกูไปถึงไหน
ศึกนี้ใหญ่หลวงจริงนะ
โอ้ยเหี้ยแม่งติดมอไซค์คันหน้าอีกโอ้ยเย็ดแค่ อ่าแม่งไม่ไหว เออขนลุก อ๋อ ใครไม่เป็นกูไม่รู้หรอกชั่วโมงเนี้ย กูบอกเลย แม่งหนักมาก อ๋อ เออสัตว์ จะถึงปั๊มตอนไหนวะเนี่ย โอ้ตอนนี้กูอยากจะขับรถแบบกวาดให้หมดทั้งถนนเลยเนี่ย บรรยากาศตอนนี้แม่งสุดๆอ่ะคือความรู้สึกตอนนี้แม่งแน่นมากอ่ะ พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว